สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับคุณแม่คือเก่าค่ะพี่น้อง น้องดาพาแซ่บแม่ลูกอีสานจ้ะพี่น้อง วันนี้คุณแม่สิพาพี่น้องมาฮ่อนเอาไข่ตั๊กแตนพี่น้อง รอบสุดท้าย เพราะว่าเก็บแม่ขายเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ได้หลายดอกจ้ะ เพราะว่าแม่น้อยๆ แม่เพิ่นเอาไปขายได้ 200 จ้ะพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามันสิได้หลายบ่ มาเบิ่งกันโลดพี่น้อง มาพี่น้อง มาฮ่อนกันเลย เอาไว้ก่อน เอาของออก นี่คุณแม่ฮ่อนใส่อันนี้โลด บ่ได้ยาก โอ้ มด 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 มดมาใส่ มดมาอันถือนี่ มด นั่งตรงนั้นแหละ นั่งตรงนั้นแหละลูก
มันจะฮ่อนได้ไหม
ฮ่อน ฮ่อนจั่งซี้ละ ฮ่อนเอา
เฮ้ย แม่ ทำไมไข่มันเยอะจังอะ
ฮ่อนเอา ฮ่อนเอา นี่พี่น้อง ฮ่อนจังซี่เลยค่ะ น้องเห็นบ่นี่ไข่มัน
ก็จะได้ไข่เหรอ
ป๊าด พุ้นน่ะ ไข่นะพี่น้อง เทใส่นี่เลยจ้ะ พุ้นน่ะไข่นะ <laughs> ว่าสิบ่หลาย สิได้หลายอยู่บ่นี่
มันฝังดินเลยเหรอ มันฝัง
จับแม่เพิ่นขายเบิดแล้วค่ะพี่น้อง
แม่ มันฝังดินทรายได้เหรอ
จับแม่เพิ่นขายเบิดแล้ว ซ้ำเท่านี้ค่ะพี่น้อง ชุดนี้ ชุดนี้ ซ้ำเท่านี้ไข่ มาลุ้นกันว่าจะได้เยอะไหม พี่น้อง ไข่หลายอยู่ เด้อพี่น้อง วิธีเอาไข่ตั๊กแตนง่ายๆ ข้อยบ่ได้อันนั้นซ่า ข้อยบ่ได้ขวดเนี่ย หอบทรายมาฮ่อนเอาโลด ได้ฮอด
ตั๊กแตนจะเอาไปทำอะไร
สิได้ฮอดขีดบ่น้อพี่น้อง อะไรนะน้องพล
ไข่ตั๊กแตนจะเอาไปทำอะไร
ก็เอาไปฟักเป็นตัวสิ ทำยังไงก็ให้มันเป็นตัวตั๊กแตน
ตัวเล็กๆ ก่อน
นี่พี่น้อง ห่อนเอาแบบสบายสบายเลย เหลือแต่ฝักไข่พี่น้องนี่ หลายเติบ หลายเติบ นี่พี่น้อง นี่เลย หมดแล้วพี่น้อง ทรายออกให้มันเบิดเบิด นี่พี่น้อง สรุปแล้วได้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ได้ประมาณขีดหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ ไข่ตั๊กแตนเด้อจ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้อง ได้ประมาณนี้ ได้หลายอยู่ค่ะ พี่น้อง ห่อนเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ได้ส่ำนี้ ประมาณขีดหนึ่ง ขีดกว่าๆ น้อยๆ เนาะค่ะ ขีดกว่าอยู่ จ้า ขอบคุณพี่น้องที่มารับชมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะเอาไปนั่นต่อเพาะเนาะค่ะ มาไปเบิ่งขั้นตอนเพาะกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เฮาก็เอาทรายใส่ก่อน เอาทรายใส่แล้วเฮาก็กดให้แน่นๆ จ้ะพี่น้อง วิธีเพาะไข่ตั๊กแตน เพราะว่าเฮาจะเอาไข่เพิ่นมาวางพี่น้อง นี่คมให้มันแน่นๆ ฉีดน้ำค่ะพี่น้อง ฉีดน้ำใส่ให้เปียกๆ เลยจ้ะ ให้มันแจบค่ะ ให้ทรายแน่นๆ เนาะ เพราะว่าถ้าบ่แน่นนี่ตั๊กแตนเพิ่นสิหม่นลงลุ่มจ้ะพี่น้อง สิบ่ขึ้น พอแน่นแล้วเฮาก็เอาไข่เพิ่นมาวางจ้ะพี่น้อง เอาเทลงไปเลย เพราะว่าไข่มันนั่น มันอันใหญ่อันน้อยมันสิเรียงบ่ค่อยนั่นปานใดพี่น้อง เฮาเรียงเลยจ้ะ ฝักเขาก็จะเรียงแบบนี้ ตัวใดมุ่นเขากะ ตัวใดมันหักเขากะปล่อยให้เพิ่นอยู่ตามสภาพนั้นโลดพี่น้อง เขี่ยใส่เลย นี่พี่น้อง เขี่ยเขี่ยเขี่ยให้มันทอๆ กัน ให้มันเต็งกันหลายนะจ๊ะพี่น้อง มันนั่น ฝักมันมุ่นมันแตก เฮากะเขี่ยเขี่ยใส่กันโลด นี่พี่น้อง ประมาณนี้ พออันนี้แล้วเฮาก็มาฉีดน้ำพี่น้อง เฮาก็มาฉีดน้ำ บัดนี้เฮาเรียงเสร็จแล้วพี่น้อง ฉีดน้ำใส่ ให้เปียก ให้เปียกเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นต้องการความเปียกของน้ำเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะได้อิ่มน้ำแล้วเพิ่นก็จะค่อยจะแตกออกเป็นตัวพี่น้อง อันพี่น้องบ่ต้องห่วงว่าน้ำจะขังเด้อจ้ะ เพราะว่าอันนี้คุณแม่ใส่ภาชนะที่ว่าก้นเพิ่นเป็นตาข่ายค่ะพี่น้อง บ่แม่นกะลับหรือว่ากะละมังที่ว่าก้นอันนั้นนะพี่น้อง กันตันนะ ที่ว่าบ่มีตาข่ายพี่น้อง อันนี้คุณแม่ใส่อุปกรณ์ที่ว่ามีตาข่าย นี่พี่น้อง สิให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ ทางก้องเพิ่น นี่ ทางก้องเพิ่นสิเป็นตาข่ายจ้ะพี่น้อง น้ำบ่ขังจ้ะ พอไข่เพิ่นถืกน้ำแล้วเพิ่นก็จะชุ่มชื่นอิ่มน้ำนะคะ นี่ พอเฮาใส่น้ำแล้วเฮาก็มาโรยอันแกลบดำกับอันขุยมะพร้าวนะพี่น้อง ขุยมะพร้าวน่ะ ใส่ข้างหน้าไข่เลยจ้ะ นี่ บ่ใส่อันเลิกปานใดจ้ะ บ่ใส่หลายหนาปานใด เพราะว่า ใส่พอประมาณนะคะ ใส่พอประมาณเด้อจ้าพี่น้อง หนาหลายเพิ่นก็สิขึ้นมายาก ใส่พอประมาณที่สุด คือคุณแม่เฮ็ด ซุมนั้นคุณแม่ก็บ่ได้ใส่หนา ใส่หนาเพิ่นสิขึ้นมายากเนาะ ทีนี้เราใส่เสร็จแล้วเราก็มาฉีดน้ำอีกรอบพี่น้อง ฉีดน้ำให้ชุ่มเลย ว่าไข่ตั๊กแตนเพิ่นกินน้ำแล้ว แล้วเพิ่นก็สิไข่ตึงหั้นนะพี่น้อง ไข่ตึงแล้วเพิ่นก็สิ เราก็เอาไปอบก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง อบคือหยังว่าติ บ่ได้เอาไปใส่ตู้อบ ใส่ไมโครเวฟเด้อพี่น้อง <laughs> อบก็คือเราเอาใส่ในกระสอบนี่ล่ะจ้ะไว้นะ จัก 3-4 มื้อพุ้นล่ะค่ะ กะว่าให้เพิ่นอิ่มโตคักๆ แล้ว เราก็ค่อยเอาออกแดดจ้ะพี่น้อง เราออกตากแดด เราออกแดด แล้วเราก็ เพิ่นถืกแสงแดด เพิ่นถืกอันนี้แล้วเพิ่นก็จะเอาออกมาเองเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็จะเพาะแตกเป็นโตตั๊กแตนเองจ้ะพี่น้อง รอบแรกนี่เอาเปียกๆ โลดก็ได้จ้ะพี่น้อง อันนี้บ่ต้องห่วงว่ามันสิหองน้ำ เพราะว่าคุณแม่ใส่ภาชนะที่ว่าก้นเป็นตาข่ายค่ะพี่น้อง น้ำบ่ขังจ้ะ เพิ่นจะชุ่มชื้นอยู่ตลอด ข้างล่างจะเป็นทราย ข้างบนจะเป็นขุยมะพร้าวกับแกลบดำเด้อจ้ะ น้ำมันสิเบิดพี่น้อง มันก็เลยฉีดยาก นี่ ประมาณนี้พี่น้อง ต้องห่วงว่าน้ำจะขังจ้ะ เพราะว่าคุณแม่เอาพื้นเพิ่นนั่นนั่น เสร็จแล้วเราก็มาใส่กระสอบไว้ นี่เด้อจ้ะ กระสอบเฮาพี่น้อง นี่ปากกระสอบ เดี๋ยวใส่เอาเข้าไปในนี้เลยจ้ะ นี่พี่น้อง นี่ก็คือ เอาเข้าไปในนี้เลย แล้วเฮาก็ปาไว้แบบนี้เลยพี่น้อง เฮาก็จะมัดปากสอบไว้ บ่มัดก็ได้บ่มัดก็ได้จ้ะพี่น้องแล้วแต่ แต่ว่าคุณแม่จะมัดไว้ เพราะว่ากันอันนั้นอันนี้ที่เข้าไปเนาะ นี่ แต่ว่าบัดนี้เฮาอบไว้แบบนี้แล้ว เฮาก็คอยเบิ่งว่าน้ำมันสิ อันว่าอันดินขุยมะพร้าวข้างหน้านี่มันสิแห้งบ่พี่น้อง ถ้ามันแห้งเฮาก็พ่นน้ำ ถ้าบ่แห้งเฮาก็ปล่อยไว้จั่งซี้พี่น้อง ปล่อยไว้ประมาณจัก 3 มื้อ 4 มื้อพู้นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วเฮาค่อยเอาออกแดด เพิ่นถืกอุณหภูมิร้อนแล้วเพิ่นก็สิแตกมาเป็นโตให้เฮาพี่น้องนี่ นี่แบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง นี่คุณแม่เฮ็ด อันนี้ของคุณแม่รอบแรก อันนี้จ้ะพี่น้อง แตกออกมาเป็นโตเบิดแล้วจ้ะพี่น้องพุ้นน่ะ ตาสะออน ค่ะ มื้อนี้คุณแม่ก็มีส่ำนี้ค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องดาพาแซ่บแม่ลูกอีสานเด้อจ้า มื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ